ตอนที่ 21 ขอพระทัยองค์รัชทายาทตอนนี้ทรงให้กระหม่อมลงได้แล้วเพคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าไปที่นั่ง วันนี้ลูกจิ้นก็มาด้วยเหรอ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา50 พรรษาของเสด็จแม่ ลูกต้องมาถวายพระพรพะยาค่ะ เขาเองเหรอ สื่อคงจิ้น แม่ขอบใจเจ้ามาก ช่วงนี้ไม่เจอหน้าเจ้าดูซูบผอมลง นั่นน่ะสิ องค์ชายเจ็ดนับวันยิ่งซูบผอมลง ยังมาถวายพระองค์จักรพรรดินี ช่างกตัญญูจริงๆ ท่านว่าใช่หรือเปล่าเจ้าคะ ท่านพี่เจ้าอิน สนมหลานพูดถูกแล้ว องค์ชายทรงมีความกตัญญูตลอดมา ใช่เพคะ ประหนึ่งว่าเป็นสายโลหิตขององค์จักรพรรดินีเลยนะเพคะ ข้ายังคิดว่าท่านพี่เจ้าอินเห็นว่าขาขององค์ชายเจ็ดไม่สะดวก อยากจะทิ้งเขา ดังนั้นจึง พอเถอะสนมหลาน วันนี้เป็นวันเกิดของข้า ไม่รู้ว่าสือขงจิ้นเขา จะอารมณ์ไหนนะ เอ๊ะ องค์รัชทายาททรงปล่อยหม่อมฉันเถอะเพคะ ทรงทำเช่นนี้จะไม่ดีต่อพระองค์เลย เมื่อครู่เจ้ากับข้านั่งม้ามาด้วยกัน ข้ายังจะสนอะไรอีก ซุบซิบ สายตาคนผู้นี้กลับเย็นชา การหยอกเย้าแล้วก็สายตาผ่อนคลายหายไปไหนนะ เขามองข้าตลอด สองตาของเขากำลังค้นหา ทำไมเขาถึงมองข้าเช่นนี้นะ สื่อขงจิ้นรู้อะไรจากตัวข้านะ ดูเหมือนว่าต้องไปจับมือเขาแล้ว กระเพก ฝ่าบาทองค์จักรพรรดินีเมื่อครู่กระหม่อมขาเจ็บ องค์รัชทายาทจึงทรงช่วยกระหม่อมกลับมาส่ง ขอพระองค์ทรงอภัยด้วยเพคะ ตอนนี้กระหม่อมขอไปดูอาการขาของกระหม่อมฉันได้ไหมเพคะ ทำไมเจ้าถึงซุ่มซ่ามเช่นนี้ ไม่กี่วันก็จะสมรสแล้ว ไปตรวจดูอาการเถอะ ใช่ ลูกจิ้นมาพอดี เจ้าก็กลับไปกับเขาสิ เพคะ อ่อนแรง ว้าย ล้ม จับมือ เอ๊ะ คุณหนูชูท่านไม่เป็นไรนะ สะบัดมือ ว้าย หงาย ชน แย่แล้ว นี่ข้ากำลังทำอะไรลงไป ปัง ว้า